ข้อนี้นะครับเขาถามว่าข้อใดเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนได้ถูกต้องนะครับ มันมี เปรียบเทียบกันอยู่2ตัวนะครับเราใช้การคูณไขว้น่าจะทำได้ไวกว่านะครับอันแรกข้อ1นะครับ5ส่วนด้วย9นะครับกับ5ส่วนด้วย6เราใส่การคูณไขว้นะครับเราก็เอา6คูณกับ5เป็น30เอา9คูณกับ5เป็น45นะครับ จากตรงนี้เราจะบอกว่าอะไร เราจะบอกว่า45เนี่ยมันมากกว่า30นะครับ45มันมากกว่า30เรามาเขียนใหม่นะครับว่า5ส่วนด้วย9กับ5ส่วนด้วย6นะครับตัวนี้มากกว่านะครับ โอเคดูจากช้อยแสดงว่าช้อยข้อที่1ถูกหรือผิดช้อยข้อที่1ก็ผิดนะครับ ถัดมาข้อ2นะครับ4ส่วน9กับ1ส่วน9เราอาศัยการคูณไขว้เหมือนกันนะครับ9คูณ4ได้36 9คูณ1ได้9 36มากกว่านะครับฉะนั้นข้อนี้ก็คืออะไร4ส่วนด้วย9มากกว่า1ส่วนด้วย9ดูเปรียบเทียบจากช้อยนะครับแสดงว่าข้อนี้ก็อะไรเหมือนกันข้อนี้ก็ผิดอีกเหมือนกันนะครับ มาดูข้อที่3ข้อที่3นะครับ4ส่วนด้วย12เท่ากับ1ส่วนด้วย4เขาถามว่าเท่ากันไหมนะครับเราก็ตัดให้กลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ4 1 4 4 3 12นะครับจากตรงนี้มันคืออะไรมันคือ1ส่วนด้วย3เท่ากับ1ส่วนด้วย4ซึ่งมัน ไม่เท่ากันนะครับมันไม่เท่ากัน แต่เขาบอกว่าเท่าใช่ไหมแสดงว่าข้อ3ก็ผิดอีกเหมือนกัน ข้อ4นะครับ 2เท่ากับ16ส่วนด้วย8ตัดให้กลายเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ8 1 8นะครับ8 2 16ก็เหลือ2เท่ากับ2ส่วนด้วย1ซึ่ง2ส่วนด้วย1มันคือ2นั่นเองข้อนี้เท่ากันนะครับสรุปว่าเราตอบข้อไหน เราตอบข้อที่4นะครับข้อที่4เนี่ยมันถูกอยู่แล้วนะครับก็ตอบข้อที่4เลย